Robertson!
ครับเรามาถึงคู่สำคัญนะครับที่แฟน snooker รอคอยนะครับ เป็นคู่ใหญ่ที่คู่นี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
And his opponent
แต่วันนี้ต้องมาเจอกันในรอบ8คนก่อนนะครับ เจอกับจัดทรัมป์ครับ
One.
ยังแม่นอยู่นะ ยังไม่ต้องกระจายนะ เพราะว่าแดงยังเล่นได้อยู่นะครับ จะเบิ้ลหรือจะเช็ดเลยนะครับ โอ้โห ได้ดำนั้น ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า นิวจะ ชนะได้ก็ต้องกินสีใหญ่นะครับ อย่างน้อยก็ต้องชมพู
16:50 น.เป็นต้นไป ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ แฟนกีฬาชาวไทยห้ามพลาด ช่อง 24 True4U.